เอาละครับมาดูอีกเหลี่ยมหนึ่งนะครับเจ้าจอนโดฮาชัยเชียงกงและจ่าเอนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าเหลือตะกร้อปีศาจจับคู่กับเฮียเล็กคาแคร์ เป็นแรกข้ามหัว ระหว่างจ้าเอกับเฮียเล็กคาแคร์นะครับ ฝั่งเจ้าจอนโดฮากับชัยเชียงกงใช้เฉพาะหลังเท้าเท่านั้นนะครับ ศูนย์ต่อหก จะเอ เอาตอนนี้ข้ามฝั่งฝั่งเจ้าเหลือกับเฮียเล็กข้ามหมดนะครับ เอาเสิร์ฟมา เปิดหนึ่ง ชัยยกเข้าไปเจ้าเอ๋ปาดไปโดนเจ้าเหลือเกี่ยว เอายกเข้ามาเจ้าเหลือว่าไงปาดมาโดนเจ้าจอนเกี่ยวหลังเท้าเจ้าเอ๋โบ่งไปเรียบร้อย เอาฟาวแล้วครับ เอาแล้วครับเจ้าเหลือกับเฮียเล็กนำมาตามมาอีกหนึ่งแต้มเป็นสองต่อหก เปิด ยกเข้าไป เจ้าเหลือเจ้าเหลือว่าไงปาดมาเรียบร้อยไหมเรียบร้อยเอาแล้วไล่มาอีกเป็นสามต่อหกแล้วครับตอนนี้
โอ้ยไม่ต้องบ่นหรอก ยกให้มันได้ให้ลอยไว้อย่ายกพุ่งทีหลัง
เปิดหนึ่งเอายกเจ้าเหลือปาดมาเรียบร้อย สามต่อหกเอาเปิดหนึ่ง เอายก เอาเปิดหนึ่งเอายก ปักเขาให้โดนเจ้าเหลือเกี่ยวเขียวมาเรียบร้อย เอาแล้วไล่มาห้าต่อหกแล้วครับตอนนี้ เอาเปิดหนึ่ง ชัยยกเข้าไปจ้าเอ๋เขียวไปเจ้าเหลือเขียวติดเอาแล้วโมงมา โอ้โหตอนนี้แต้มเท่าแล้วครับหกต่อหก หกต่อศูนย์เจ้าเหลือไล่มาหกแต้มเป็นหกเท่าต่อ ยกมาจ้าเอ๋ปาดมาโดนขีดหลังเท้าของเจ้าเหลือ เอาวิ่งไปปาดไปเรียบร้อยเอาแล้วได้มาเจ็ดแต้ม เอาเปิดหนึ่ง เอายกจ้าเอ๋มงมาโดนเกี่ยวเหลือเจ้าเหลือมงไปโดนเกี่ยวเจ้าจ้าเอ๋จ้าเอ๋มงมาข้างหลังโดนหัว เนี่ยเรียกยกเข้าไปเจ้าเหลือมงไปโดนเกี่ยวเอาแล้วจ้าเอ๋ว่าไงเอายกล้นยกล้นเจ้าเหลือปาดไปเอาโดนเกี่ยว ปากเขาให้เรียบร้อยโอ้โหต้องลูกซันแบ็กของจ้าเอ๋ถึงได้อยู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ
ให้ไปใช้ค่าไปใช้ค่าที่ได้ให้ไปใช้ค่า เออให้ไปใช้ค่าพี่ ไม่ไปใช้เขาลงเงินไปใช้ค่าเองเออ ให้ไปใช้ค่าไปใช้เขาลงเงิน
ตอนนี้เจ้าเหลือแต้มไล่มาศูนย์ต่อหกตอนนี้แซงเป็นเก้าหกแล้วนะครับ เจ้าเหลือเสือไปจ้าเอ๋เปิดหัว จ้าเอ๋ยกเข้ามาพี่ชัยปาดโอ้โหลูกปาดเจ้าเหลือปาดกลับไปเรียบร้อย โอ้โหสิบต่อหกแล้วครับตอนนี้ จอนรับหลังเท้าสุดครับ ตอนนี้หลังเท้าจะเข้าป่าแล้วครับตอนนี้
ตายสิบลูกเลยว่ะ
สิบต่อหกแล้วครับ
หกศูนย์ตายสิบเลยอ่ะหกศูนย์สิบต่อหกเลยอ่ะ
เอาซื้อมาเปิดหนึ่งเจ้าเหลือว่าไงเจ้าเหลือปาดไปเรียบร้อย
ให้มาสาวก็ประกาศเทปเอกก็ได้นะพูดให้เยอะเลย
สิบต่อหก เอาเสือไปเปิดหนึ่ง จอนยกเข้ามาจ้าเอ๋มองมาเรียบร้อย จอนรับหลังเท้าสุดครับ
ให้พี่เจ๊เถอะพี่เจ๊เถอะหลังเท้าดีจะตายเถอะหน่อยเดียวเราไม่ได้
เปิด ยกเจ้าเหลือปาดไปโดน เอาละครับเจ้าเหลือเจ้าเหลือปาดไปหยอดเรียบร้อย ไอ้กรรมการกรรมการฝั่งนู้นเสิร์ฟ สิบต่อหกเอาเสิร์ฟไปจ้าเอ๋เปิด ชายยกเข้ามาจ้าเอ๋มองมาข้างหลังเอาเจ้าเหลือเจ้าเหลือว่าไงเจ้าเหลือมองหยอดจ้าเอ๋เปิด เจ้าเอ๋ว่าไงมองมาเฮียเล็กเปิดติด โอ้โห เกมไม่เกมสิบเอ็ดต่อหกโอ้โหเจ้าเหลือเฟือไล่มาสิบเอ็ดลูกเลยนะครับ หกศูนย์ตอนนี้ไล่มาสิบเอ็ดหก เอาจบเกม
หกศูนย์ตายหกอ่ะ
โอ้โหตายหกนะครับ เจ้าเหลือชนะไปสิบสองต่อหก เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปเลยนะครับสวัสดีครับ
หกศูนย์ตายหก